คุณกำลังฟังพอดแคสต์ Satun Assembly of God Podcast End Time อ่านโดยมนสิการมาประเสริฐ
การปูทางสำหรับการจัดระเบียบโลกใหม่ การจัดตั้งเวทีเพื่อบรรลุเศรษฐกิจโลกเดียวและรัฐบาลโลกที่ชั่วร้าย บทความต่อไปนี้มีเนื้อหามาจากบางส่วนจากหนังสือที่ชื่อว่าการจัดระเบียบโลกใหม่ สถานการณ์โลกในปัจจุบันแสดงให้เห็นถึงปฏิบัติพระคริสต์และอาณาจักรทั่วโลกของเขาหรือไม่ ซึ่งเขียนโดย มาร์ค ฮิชคอก และเจฟ เคลลี หนังสือเจาะลึกถึงวาระของพวกชนชั้นสูงระดับโลกในการล้มเลิกเส้นพรมแดนของแต่ละประเทศ เพื่อก่อตั้งเศรษฐกิจโลกเดียว รวมถึงการสอดส่องพลเมืองทุกคนบนโลก กลยุทธ์ในการบรรลุวาระนี้คือการใช้ประโยชน์จากวิกฤตการณ์ต่างๆ เช่น โควิด-19 และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยทุกวิถีทางทั้งจากสถานการณ์จริงและจากการสร้างจินตนาการผ่านสื่อ เพื่อให้ได้มาซึ่งการควบคุมและการปฏิบัติตามข้อตกลงที่กำหนดไว้ สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าเป็นวาระที่ชั่วร้ายของซาตาน เพื่อให้บรรลุเศรษฐกิจโลกเดียวและการปกครองที่กำลังจะเกิดขึ้นภายใต้ปฏิบัติพระคริสต์ เหตุการณ์โลกในปัจจุบันที่เราเห็นในวันนี้อาจเรียกว่าเป็นการปูทางเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ปี 2020 ในขณะที่อเมริกาและประเทศอื่นๆทั่วโลกประสบกับความโกลาหลด้วยโรคระบาดและการล็อกดาวน์ มีการประชุมหนึ่งจัดขึ้นที่เมืองดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ผู้นำโลกจาก 99 ประเทศ รวมทั้งประมุขแห่งรัฐ 53 คน พร้อมด้วยนายธนาคารและนักการเงินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ได้มารวมตัวกันเพื่อประชุมสุดยอดครั้งสำคัญ คนเหล่านี้คือชนชั้นสูงระดับโลก เป็นที่รู้จักในระดับสากล ทรงอิทธิพล และมีชื่อเสียงด้านการปกครอง นี่ไม่ใช่การประชุมครั้งแรก เมื่อ 48 ปีที่แล้วก็มีการประชุมแบบนี้ และมีองค์กรหนึ่งที่สนับสนุน องค์กรนั้นคือ World Economic Forum หรือ WEF ก่อตั้งขึ้นในปี 1971 โดย คาร์ล ชวบ วิศวกรและนักเศรษฐศาสตร์ชาวเยอรมัน อดีตศาสตราจารย์ด้านนโยบายธุรกิจที่มหาวิทยาลัยเจนีวา ภารกิจที่องค์กรระบุไว้คือ กำหนดวาระระดับโลก ระดับภูมิภาค และอุตสาหกรรม ความตั้งใจของพวกเขาเป็นอะไรที่ดูน่านับถือ แต่พวกเขากำลังยืนอยู่ที่ประตูติดอาวุธของพวกหัวรุนแรงที่มีวิสัยทัศน์ชัดเจนสำหรับโลกและประชากรโลก ในบรรดาผู้เข้าร่วมการประชุมสุดยอดปี 2020 ได้แก่ เจ้าฟ้าชายชาร์ลแห่งเวลส์ เออร์ซูลา วอนเดอร์ไลเยน ประธานคณะกรรมการธิการยุโรป คริสติน ลาการ์ด ประธานธนาคารกลางยุโรป เซธ เอฟ เบอร์คลีย์ CEO ของวัคซีนอัลไลแอนซ์ สังฆราชบาโทโลมิว อัครสังฆราชแห่งกรุงคอนสแตนติโนเปิล นิวโรม และแน่นอน คลาส์ ชวาบ ผู้ก่อตั้งองค์กรที่ชั่วร้าย นอกจากนี้ยังมีเกรตา ธันเบิร์ก โฆษกด้านสภาพอากาศวัยรุ่นชื่อดังของโลก รวมไปถึงประธานาธิบดีโจ ไบเดน แห่งสหรัฐอเมริกา ผู้ซึ่งเคยเป็นวิทยากรหลักในการประชุมนี้เมื่อปี 2016 และเคยเข้าร่วมเมื่อ 9 ปีก่อนด้วย พวกเขากำลังทำอะไรอยู่ที่นั่น วาระการประชุมที่ดาวอส 2020 จัดขึ้นในหัวข้อ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อโลกที่กลมเกลียวและยั่งยืน โดยมุ่งเน้นที่การรื้อฟื้นแนวคิดของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในระบอบทุนนิยม เพื่อเอาชนะการกระจายรายได้ที่เหลื่อมล้ำ การแบ่งแยกในสังคม และวิกฤตสภาพภูมิอากาศ อย่างไรก็ตาม วาระในเดือนมกราคม 2020 เป็นเพียงการอุ่นเครื่องสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในเดือนมิถุนายนของปีเดียวกัน ชวอฟได้ออกหนังสือชื่อ COVID-19 The Great Reset หรือ โควิด-19 การจัดระเบียบโลกครั้งยิ่งใหญ่ ในหนังสือนั้นเขาร่างแผนงานที่เสนอเพื่อใช้ประโยชน์จากวิกฤตโควิด-19 ในการจัดการกับทุกอย่างตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไปจนถึงเศรษฐกิจโลก ความเท่าเทียมกันของมนุษย์ และแน่นอนโรคระบาด ชวอฟกล่าวว่าโรคระบาดใหญ่เป็นหน้าต่างแคบๆ ที่เปิดสู่โอกาสที่จะสะท้อน เปลี่ยนแปลง และจัดระเบียบโลกของเรา ชวอฟและกลุ่ม WEF ของเขาจากทั่วโลกสนับสนุนอย่างโจ่งแจ้งต่อการจัดระเบียบโลกใหม่นี้ ซึ่งเขายืนยันอย่างชัดเจนว่าเราจำเป็นต้องกำหนดระเบียบโลกใหม่ให้ขับเคลื่อนไปอย่างเร่งด่วน เขากล่าวเสริมว่ามันคือความจำเป็นอย่างยิ่งยวด ซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนลงสมัครรับตำแหน่งภายใต้สโลแกน สร้างใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป็นวลีที่นำมาจากหนังสือคู่มือโลกาภิวัตน์ของ WEF โดยตรง แนวคิดที่ว่าเราเป็นพลเมืองของโลก เรามีชีวิตอยู่เพื่อรับใช้โลกใบนี้ โดยการทำงานและแบ่งปันจัดสรรผลประโยชน์ในโลกร่วมกัน เป็นการนำแนวคิดจากระบบสังคมนิยมยุคเก่ามาผสมผสานให้ดูเป็นความเท่าเทียมระดับโลกและการบริโภคที่ไม่เท่าเทียมกัน ฟังเหมือนดูดี แต่ก็ผสมไปด้วยการมอมเมาทางความคิดที่จะนำไปสู่วาระซ่อนเร้นที่แท้จริงของ WEF เพื่อเปลี่ยนเสรีภาพของประชากรโลกให้กลายเป็นทาสรับใช้ของรัฐบาล และโลกจะได้เข้าสู่การเป็นโลกาภิวัตน์อย่างแท้จริงนั่นเอง สิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดอย่างเร่งด่วน คือทำให้โลกต้องร่วมมือกันสร้างระบบใหม่ และนั่นคือการจัดระเบียบโลกใหม่ ซึ่งจะนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลโลก หลายๆประเทศจะเข้ามาอยู่รวมกันเป็นรัฐเดียว อยู่ภายใต้อำนาจของส่วนกลาง ในวาระการประชุมของพวกเขา พวกเขาสัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงรากฐานของระบบโลก และพัฒนากระบวนการปฏิบัติงาน ซึ่งคล้ายคลึงกับเมื่ออดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา เคยให้คำมั่นสัญญาว่าจะเปลี่ยนอเมริกาจากรากฐาน เป็นเรื่องน่าเศร้ามาก เมื่อองค์กร WEF มองว่าพวกเขาอาศัยอยู่ในโลกที่ไม่มีใครสามารถรับผิดชอบหรือปกครองโลกใบนี้ได้ พวกเขามองว่าประเทศต่างๆ เป็นเหมือนเพียงเด็กเล็กๆ ที่ไม่สามารถปกครองตนเองได้ ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีผู้ปกครองหรือผู้มีอำนาจในการควบคุมหรือกำกับดูแล ซึ่งอำนาจที่จะควบคุมหรือกำกับดูแลนั้นจะต้องเป็นรัฐบาลโลก พวกเขามองว่าองค์กรสหประชาชาตินั้นไร้อำนาจ องค์การอนามัยโลกก็มีเงินทุนไม่เพียงพอ และคณะกรรมาธิการยุโรปก็ไร้ประสิทธิภาพในการเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นโลกจึงจำเป็นต้องเข้าสู่การจัดระเบียบโลกใหม่ วิธีการหนึ่งที่สำคัญในการนำโลกไปสู่โลกาภิวัตน์อย่างเร็ว คือการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลอย่างต่อเนื่อง โดยสื่อสารต่อโลกว่าเป็นการปกป้องคนในสังคมให้ปลอดภัยจากโรคระบาด เช่น ในกรณีโควิด-19 ซึ่งรัฐบาลใช้เหตุการณ์นี้เก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อจะรู้ว่าใครป่วย ใครติดเชื้อ และใครสัมผัสกับไวรัส ชวอฟและมาโลเลตเขียนไว้ในหนังสือว่าการติดตามผู้สัมผัสเชื้อและการแกะรอยย้อนหลัง สองคำนี้สามารถใช้แทนกันได้ แต่มีความหมายต่างกันเพียงเล็กน้อย เนื่องจากแอปพลิเคชันที่ติดตามตัวนั้นได้รับข้อมูลเชิงลึกแบบเรียลไทม์ เช่นการบอกตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันของบุคคลนั้นผ่าน GPS หรือคลื่นวิทยุ ในขณะที่การแกะรอยย้อนหลังสามารถทำได้ต่อเมื่อผู้ใช้มีการยืนยันผ่านแอปด้วยระบบบลูทูธ นอกจากนี้พวกเขายังยอมรับด้วยว่าระบบการติดตามเช่นนี้สามารถนำไปปรับใช้ในรูปแบบดิจิทัลกับหลายๆแพลตฟอร์มได้ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศจีนและเกาหลีใต้ สั่งใช้มาตรการบังคับติดตามตัวด้วยระบบดิจิทัล พวกเขาติดตามข้อมูลของประชาชน โดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าตัว ผ่านการใช้งานของโทรศัพท์มือถือ รวมไปถึงการใช้งานบัตรเครดิต แม้แต่ใช้กล้องวงจรปิดติดตามประชาชนของพวกเขา ในฮ่องกงมีคนมากมายถูกบังคับให้สวมกำไลอิเล็กทรอนิกส์เมื่อเดินทางเข้าประเทศ เพื่อให้รัฐบาลสามารถตรวจสอบและติดตามตัวได้ อีกทั้งยังส่งสัญญาณเตือนเสียงดังให้ผู้คนบริเวณนั้นหวาดกลัวว่าตัวเองจะไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อเข้าให้แล้ว ชวอฟยอมรับว่าเทคโนโลยีนี้สามารถนำมาใช้เพื่อประโยชน์ของสาธารณสุข ซึ่งกลายเป็นเครื่องมือที่เลวร้ายทางการเมือง และส่งผลต่อจุดจบที่น่ากลัว นี่ไม่ได้หมายความว่าองค์กร WEF ได้สำเร็จตามนิมิตคำพยากรณ์ของดาเนียลแล้ว จากในพระธรรมดาเนียลบทที่ 2 และดาเนียลบทที่ 7 มันยากที่จะทราบได้อย่างแน่ชัดว่าเราอยู่ในช่วงเวลาใดในวาระพยากรณ์ของพระเจ้า แต่อย่างไรก็ตาม เห็นได้ชัดเจนว่าเจตนารมณ์และวาระการประชุมของพวกเขาสอดคล้องกับอาณาจักรปฏิปักษ์พระคริสต์ในอนาคตที่ทำนายไว้ในพระคัมภีร์อย่างไม่ต้องสงสัย ขณะที่พวกเราหวังใจว่าโลกนี้จะได้ออกจากวิกฤตการณ์โควิด-19 เสียที กลับกลายเป็นว่าวิกฤตนี้จะนำการผนวกให้โลกเข้ารวมกันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ตามในคำพยากรณ์ของดาเนียลและยอห์น ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วยิ่งกว่ายุคสมัยใดๆ สรุปก็คือ เราไม่เคยคาดคิดเลยว่าผู้คนทั่วโลกจะเห็นพ้องต้องกันกับแนวคิดรัฐบาลโลกเดียวได้มากมายขนาดนี้ ในเวลาเช่นนี้ ซึ่งนี่ควรเป็นจุดที่ทำให้เราเฝ้าระวังและจับตามอง แปลจากบทความของอาจารย์มาร์ค ฮิชคอก